แน่นอนครับนี่คือบทพูด YouTube เกี่ยวกับ Toyota Fortuner สองพันยี่สิบห้า ฉบับแปลเป็นภาษาไทยไม่เกิน หกร้อย คำ Toyota Fortuner ปี สองพันยี่สิบห้า มาแล้วแอลมันไม่ใช่แค่การอัปเกรดธรรมดา แต่คือการประกาศตัวอย่างมั่นใจในโลกของ SUV Premium Toyota ได้ยกระดับทุกสิ่งที่ผู้ขับขี่ชื่นชอบใน Fortuner ให้ดียิ่งขึ้นด้วยดีไซน์ใหม่เทคโนโลยีล้ำสมัยและความสะดวกสบายที่เหนือระดับ ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนตัวจริงของ Fortuner หรือเพิ่งจะสนใจรุ่นนี้เป็นครั้งแรก รุ่นใหม่นี้จะสะกดทุกสายตา เริ่มจากภายนอก Fortuner สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่ดุดันและสง่างาม กระจังหน้าถูกออกแบบใหม่ให้กว้างและเฉียบคมขึ้น มีไฟหน้าเลดดีไซน์ทันสมัยที่เสริมความโดดเด่นบนท้องถนน เส้นสายของตัวถังถูกปั้นอย่างลงตัว ล้ออัลลอยแบบใหม่ช่วยเพิ่มภาพลักษณ์ที่แข็งแกร่งแต่มีสไตล์ โดยเฉพาะในรุ่นสีดำตัวรถดูหรูหราแต่ยังคงความแข็งแกร่ง พร้อมลุยได้ทั้งในเมืองและนอกเมือง มองไปด้านท้ายจะพบกับไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ที่เพิ่มความทันสมัย ฝาท้ายถูกปรับให้ดูเรียบหรูยิ่งขึ้น และเส้นสายโดยรวมของตัวรถก็ยังคงสมดุลระหว่างความแข็งแรงกับความหรูหราอย่างลงตัวโตโยต้าตั้งใจออกแบบ Fortuner ให้โดดเด่นไม่ว่าจะจอดอยู่ที่ไหน เมื่อก้าวเข้าสู่ภายใน Fortuner ปี สองพันยี่สิบห้า คุณจะพบกับการยกระดับด้านความสะดวกสบายและฟีเจอร์ต่างๆ อย่างชัดเจนเบาะหนังพรีเมียมไฟตกแต่งภายในแบบ ambient และแดชบอร์ดดีไซน์ใหม่ดูสะอาดตาทันสมัย การตกแต่งแบบทูโทนช่วยเพิ่มความหรูหรา และหลังคาซันรูฟแบบพาโนรามาทำให้ห้องโดยสารดูกว้างขวางและโปร่งสบาย รายละเอียดต่างๆ ถูกใส่ใจอย่างพิถีพิถันทั้งวัสดุสัมผัสนุ่มและแถบตกแต่งอลูมิเนียมที่ดูพรีเมียมมาก ด้านเทคโนโลยีโตโยต้าจัดเต็มหน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบให้ข้อมูลครบถ้วนในพริบตา หน้าจอสัมผัสกลางขนาด สิบสอง นิ้วใช้งานลื่นไหลรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายรวมถึงแท่นชาร์จไร้สายพอร์ต ยู เอส บี ซี หอลายจุด และระบบเสียงคุณภาพสูงจาก เจ บี แอล ที่เปลี่ยนทุกการเดินทางให้เต็มไปด้วยความบันเทิง ด้านสมรรถนะ Fortuner สองพันยี่สิบห้า ยังคงความแข็งแกร่งและเชื่อถือได้ มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์ดีเซลและเบนซิน จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดที่ปรับจูนมาใหม่เพื่อประสิทธิภาพที่ดีขึ้นและลดการปล่อยมลพิษ โดยไม่ลดทอนกำลังขับขี่ช่วงล่างได้รับการปรับปรุงให้ขับนุ่มนวลยิ่งขึ้น ทั้งในเมืองและบนทางขรุขระ เรื่องความปลอดภัยโตโยต้าใส่เทคโนโลยีล่าสุดมาแบบจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบเตือนจุดอับสายตา และกล้องมองรอบคันโครงสร้างตัวรถแข็งแรงให้ความมั่นใจในทุกการเดินทางทั้งคนเดียวและกับครอบครัว โดยรวมแล้ว Toyota Fortuner สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่รถ SUV ธรรมดาแต่มันคือตัวแทนของสไตล์พลังและความประณีตไม่ว่าคุณจะใช้ในชีวิตประจำวัน เที่ยววันหยุดหรือทำงานหนักรถคันนี้พร้อมตอบโจทย์ทุกด้านอย่างเหนือชั้นโตโยต้าผสมผสานความหรูหราและความแกร่งได้อย่างลงตัว และนี่คือ Fortuner ที่สมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่เคยมีมา ถ้าคุณกำลังมองหา SUV เต็มขนาดที่สวยหรูขับดีและครบเครื่อง Fortuner สองพันยี่สิบห้า ควรอยู่ในลิสต์อันดับแรกของคุณ หากคุณต้องการสคริปต์เวอร์ชันสั้นลงหรือสำหรับใช้พากย์เสียงโดยเฉพาะ บอกผมได้เลยครับ